คืองามแท้
ห่วย
อ้ายขอบายได้บ่
ให้เขาไปได้บ่
ห่วยข่อยไหมเจ้าเด้นี่
แหน่อ้ายบ่มีเงินดอก
ไอ้เขาไม่เงินเหรอ
เอาบอกให้นั่งคือบ่นั่ง
ขึ้นไปนั่งก็ยังว่าอุ้ยหนอ
นี่นั่งตรงบักแอลนี่แล้วเร็ว
ไปดูผู้ใหญ่บ้านไปดู ไปดูไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สั่งนักใช้มาแล้ว
ห่วยห่วยห่วยช่องยักษ์ไส้จังได
นักใช้ channel
ช่องแพ้เออช่องมักมวน
สั่งมักมึง
โอ้ยสิมายึดช่องข่อยแล้ววันนี้ คนมักมวนเฮ็ดจังไดยักษ์เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงไปพุ่นเห็นบ่ ผู้ใดนั่งอยู่พุ่นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนยังบ่พอสาวเนิร์ดจักเทื่อแม่นบ่
บ่
ไปจัดการโอ้โหใส่แว่นอย่างดี
โอ้ยภาษาคือใครแบบนั้นดี
ป้า
นะ
ด
แดดมันร้อนจ้า แดดไทยมันร้อน
ไปไปขึ้นไปดูขึ้นไป
เลยต้องใส่แว่น
คืองามแท้
คืองามแท้
ห่วย <laughs>
งามแท้ยับเข้าไปอีกเนี่ยอู้ยนั่งไก่เขาหลาย ไปอีกผุ่นไปนั่งข้างๆน้องอันนั้นผุ่นนะ น้องจิน
เออ
อืม น้องจิน ผุ่นน่ะให้ไอ้ยักษ์นั่งตรงนั้นได้บ่ตรงนู่นๆนั่นน่ะ
มาแม่
ไปแม่ไปแม่ไปนั่ง
ปวดแอวนี่เร็วๆ
เออ
ไป
เออแบบนี้
ขึ้นไปเร็วๆห้ย
เออ
ไปไป
เร็ว
ขั้นบ่ได้ขึ้นมือนี่มือหน้าบ่ได้ขึ้นเด้อนั่งลง
แล้วมันนี่บ่
เออนั่นละ
เออ
นั่น
ด่างมาแหลมเลยวะ
นั่น เป็นจังไดรู้สึกความรู้สึก
เอ้ยหนุ่ม
เออหนุ่มอยู่
ฮะ นุ่มอยู่
หนุ่มอยู่ว่าสั่น
นุ่มอยู่ว่าเตี้ย
เออไอจินเราว่าดักดักละ
จินจินกวางเลี้ยวหลังขึ้นมาด้วยน่ะ
นั่น
นั่น <laughs> เอานั่งมัน
ฟังเหลียวหลังหนึ่ง
อย่างเดียวบ่ได้เด้
สัมผัสท่านได้แล้ว
มันต้องดึงหัวนำเด้
ขึ้นไปนั่งสัมผัสยังบ่แล้วเขาสั่นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนเด้
โอ้
พุ่นพี่อ้ายเขากระจอบอยู่พุ่น
เออ เออ
โอ้ย
นั่น
อยู่นี่จะจับ
อันนี้ก็จอบซองอันนี้ซอง <laughs> เอาจีบสาวดูเจ้าสิจีบผู้ใดก่อน
จับเดียว
จากได้บ่
อู้เสี่ยวผู้ใดวะ เสี่ยวผู้ใดวะก่อนวะ
มันหลายโพดโพบ่ขึ้นแนวใดโอ
หลายหมด
บ้อกผู้สาวดูคือผู้งามแท้
คืองามแท้
ห่วย
อ้ายขอบายได้บ่
ให้เขาไปได้บ่
ห่วยข่อยไหมเจ้าเด้นี่
แหน่อ้ายบ่มีเงินดอก
ไอ้เขาไม่เงินเหรอ
เอาบอกให้นั่งคือบ่นั่ง
ขึ้นไปนั่งก็ยังว่าอุ้ยหนอ
นี่นั่งตรงบักแอลนี่แล้วเร็ว
ไปดูผู้ใหญ่บ้านไปดู ไปดูไป
เออ เออ ตรงนั้นล่ะ
เออโอ้ตายตายตายพี่น้อง
เออ
เออ
ปองปายเอ้ย ผู้ใดก็สิอิจฉาเนิดยับเข้าไปหาไอ้ยักษ์ดู
เอาเอา
โอ้ย
สาวสาวรุมร้อม
เออ
อืม
เกิดเป็นไอ้ยักษ์ก็เป็นสิละ
จังซี่ละ
อืม โอ้มีความสุขคักแมันบ่
แม่
แม่น
ผู้ใหญ่บ้านบ่กล้าเฮ็ดคือเจ้าดิ แม่นบ่
ขอนมอหัวแล้ว
เอาเอาถามข่าวน้องเนิร์ดแหน่มาใหม่ๆน่ะ เป็นจังไดคือได้มาอยู่นี่
เป็นจังได
คือได้มาอยู่นี่
คือมาอยู่นี่
กะแรกๆกะน้าบุ๋มเออเพิ่นชวนมามาเล่นแบบมาลองเล่นเบิ่งบ่อิหยังจั่งซี้เออคันโอเคก็เล่นต่ออิหยังจั่งซี้นะเอ้อ
โอ โอ้ทำแม่
โอ
โอ้โอ้ครับ
้
โอ้ครับตัว
โอ้ครับ
โอ้บัดที่นี่อั่นเล่นเรื่องจังไรได้บ่ถามดู
อืม
ถึงเรื่องกันได้เลยบ่
ก็เล่นได้อยู่แต่ว่าก็อย่าตั้งไรหลาย
คันให้เล่นนำอ้ายเด้
<laughs> ก็ได้อยู่
น้ำหนึ่งอะน้ำอายเลย
ก็ลองดูค่ะ
คันสมมุติว่าบท เอ่ออ้ายกอดจั่งซี้ได้บ่
บุกวาดได้บ่
เอ็นไปขออันนั้นขออนุญาตแม่ก่อนเด้อ
<laughs> ตายแล้วบัดนี้
<laughs>
ขนาดนั่งเต็งผู้หนึ่งยังยังขอกอดผู้หนึ่ง
<laughs>
เจ้าว่าโพดบ่
โพดแล้ว
อือ
ไปหาแม่ย้านเขาได้ลื่นขึ้นไปหาแม่
จังหน่อยได้ส้มอีกเด้อ
เอออย่าอย่า
โอ้ย
อย่า
หลับแล้ว
ไปถามแหน่เจ้าสิให้เขานั่งเต็งหรือให้นั่งเต็งเขา
ให้เขาเต็ง
ให้เขาเต็งแม่นบ่เจ้ากล้าบ่เขาเต็งอีหลีเดะนั่น
ก็
ข้อยท้าเดะนี่ข้อยท้าเดะนี่อ้าย
แล้วบ่กล้าหรอก
เอ้าผู้ใหญ่บ้านไปอันนั่นผู้ใหญ่บ้านกล้าบ่
บ่ประกล้าศ
ผู้ใหญ่บ้านได้จื้อบ่เมื่อวานนี่
มันบ่คือดอก
มันเป็นหยังคือสิบ่คือบัดนี้
ลูกเต้าลูกเต้า
เบิ่งพู้นนะ
มันบ่คือดอก
ลูกเต้าเฮาก็บ่เฮ็ดล่ะ
เออ อันนี้ลูกเต้าแม่นบ่นี่
แม่น
เลยสากกระเบียแล้วกี่มา
<laughs>
เขาก็เอิ้นเราพ่อ เราสิคิด
เออ
อืมเขาเอิ้นเขาพ่อ
แนวอื่น
เจ้าเอิ้นเขาจั่งใดซั้น
เอิ้นเขาแม่
แม่เอาเออเอาบัดนี้
แม่จ้าบ่
พ่อกับแม่สิบ่
เออ เอา เอาลองเอิ้นน้องเนิร์ดดูแม่จ๋า
แม่เจอ
มีหยังล่ะเฒ่า
โอ้โฮสยิวกิ่ว โอ้ย กูเสียวเด้คำนี้ <laughs> เอาไหม เอาไหม เอาไหมดู
แม่จ๋า
โอ้
<laughs> เนิร์ดเอิ้นพ่อจ๋าด้วยเหรอ
ฮะ
พ่อจ๋าบางสิ
อุ๊ยโอ้พ่อจ๋าบ่ได้ต้องเฒ่า
<laughs> เออทั้งเฒ่าต้อง
ตัว เฒ่า
ว่าต้องให้ไอ้จินเป็นคนเอิ้นไอ้จินเอิ้นสยิวกิ่วเด้เอาลองเอิ้นไอ้จินเมียจ๋าดู